สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพามาทำความรู้จักกับสาขาการตลาดของคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันนะคะ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ชั้น 3 จะเป็นชั้นประจำสาขาของการตลาดของเรานะคะ และด้านหลังนี้จะเป็นห้องพักอาจารย์ประจำสาขานะคะ
ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องปฏิบัติการทางการตลาด ที่มีเครื่องปริ้น 3D อยู่ในห้อง เราตามมาดูกันเลยค่ะ
สาขาวิชาการตลาดเป็นสาขาที่ได้รับความนิยมมากจากนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ โดยเปิดสอน 3 วิชาเอก คือ วิชาเอกการตลาด วิชาเอกการตลาดนิทรรศการ และวิชาเอกการตลาดค้าปลีกค่ะ
ทั้งนี้สาขาการตลาดได้ตระหนักถึงการแข่งขันในยุคดิจิตอล ซึ่งได้ปรับรูปแบบการเรียนการสอน โดยเน้นส่งเสริมให้นักศึกษาพัฒนาตนเอง ผ่านการบูรณาการการเรียนการสอนในห้องเรียน กับการทำงานภาคสนามค่ะ
เพื่อฝึกฝนให้นักศึกษาได้รู้จักการนำแนวคิดและทฤษฎีด้านการตลาดที่ได้เรียนไป แล้วแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
ถ้าเรียนสาขาการตลาดจบไปสามารถทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด นักการตลาดดิจิตอล นักวิจัยการตลาด และหลายอาชีพที่ไม่ได้กล่าวถึงมาค่ะ
คลิปวิดีโอนี้อาจจะช่วยให้น้องๆตัดสินใจที่จะเลือกมาเรียนสาขาการตลาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ